สวัสดีพี่ๆทุกๆคนครับผมก่อนกลับไต้หวันผมก็อยากถ่ายกิจกรรมหรือเรียกอีกอย่างว่าอาชีพเสริมระหว่างตกงานก็ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับตอนบ่ายๆนิดๆบอกเลยว่าอย่ามาล้อเล่นกับแดดสุโขทัย ตายได้เลยนะแล้ววันนี้พ่อก็ออกเดินทางด้วยรถอีจูงสำเนียงสุโขทัยเลยกับภารกิจวันนี้ครับเอาถ่านออกเตา เผาไว้จะครบเดือนแล้วนะ และเพื่อตอบรับนโยบายห้ามเผาของทางภาครัฐนะครับทำให้การเผาถ่านอาจต้องเว้นช่วงไปอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ่านรอบนี้อาจไม่พอต่อความต้องการนะครับใครจะเอาก็หลังไมค์มาได้เลย ส่วนวันนี้ผมมีภาพบรรยากาศการเก็บถ่านสนุกๆมาฝากทุกคนสนุกไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงเตาถ่านของเราแล้วนะครับส่วนพ่อก็เตรียมตัวค้นหาเพลย์ลิสต์เพลงโปรดเนาะส่วนแม่ก็ให้อาหารปลารอ
ตัดไปใกล้ๆแม่
มีทั้งปลานิลปลาทับทิมครับแต่ยังเล็กอยู่นะบอกไว้ก่อนยังไม่ต้องแอบมา หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้วครับพ่อก็ทำการเปิดหน้าเตาก็ซ้อไปตามร่องเดิมของมันนะครับ หลังจากเปิดหน้าเตาแล้วก็จะมองเห็นถ่านที่เราเรียงไว้แบบนี้เลย ค่อยๆเปิดหน้าเตานะครับระวังเศษดินตกลงไปเนาะ หลังจากที่ตกลงกันแล้วว่าใครจะเป็นคนลงไปอะครับพ่อตกลงแล้วเนาะ <laughs> พ่อก็จัดแจงใส่ผ้าปิดจมูกอะครับเพราะว่าฝุ่นด้านในเยอะมากๆเลยเนาะจากนั้นก็เริ่มหยิบถ่านมาบรรจุกระสอบที่เตรียมไว้อะครับค่อยๆเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย โดยก่อนบรรจุอะครับจะมีการแยกเปลือกไม้ออกด้วยอะครับถ่านเปลือกไม้แบบนี้ครับพ่อค้าแม่ค้าหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งอะชอบมากๆเลยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยนะครับเนี่ย ส่วนไม้ที่ยังไหม้ไม่ดีอะครับลักษณะแบบนี้เราก็แยกออกให้นะครับหายห่วงได้เลยคัดให้ทุกชิ้น กระสอบหนึ่งเราแพ็คให้ล้นๆแบบนี้เลยครับดูสิคุ้มค่าแน่นอน คุณสมบูรณ์แบกแทบไม่ไหวแล้วครับ รอบนี้ได้ไม่กี่กระสอบเองครับใครสนใจก็รีบเลยนะ
ตอนนี้ย้ายสายไปละ
ฝุ่นด้านในเยอะมากๆเลยครับใครคิดจะทำก็ป้องกันดีๆนะ
ทำแรงไม่ได้หรอกนั่น
ธุรกิจสีเทาของแท้
มะยมหินเลยนะ จบหน้า
รอบนี้ไม้เนื้อแน่นมากๆเลยครับเชียร์ขนาดนี้จะสั่งได้ยังอ่ะ
เขาโป๊กันน่ะ
รอบนี้ได้ไม่กี่กระสอบเองนะครับ พอคัดให้แบบสวยๆ เน้นๆ โอเค เตรียมขนขึ้นรถได้ เดี๋ยวค่อยไปเย็บปากกระสอบที่บ้านนะ ส่องบ้านดูหน่อยซิ มานาละกลัวรั้วหาย ยังอยู่เนาะ
ยอดละ
เนี่ยตะลบบาทอ่ะ อร่อยเนี่ยหอมมุกอ่ะ
ไหนโชว์ดิ
ส่วนที่เตาก็เคลียร์ร่องให้เรียบร้อยครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยละ ไป กลับบ้านได้ มาปลายนายังได้ผักกินเลย สุดยอดสุดยอด อย่าลืมนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงงดเผาเนาะ ถ่านดีมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบทักเข้ามาเลย ขอบคุณครับ ไปละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ปาร์คเอง